ช้าไปเว้ยเฮียมึงมาช้าเกินไป
สองตัวไปที่
สองตัวสองตัวสองตัว
ใครอุ้มไปเมืองบนอ่ะตำรวจ3คันตามไปนะ
ไอ้อุ้มอยู่หลังบ้านอินเวด
มันอยู่น่ะอยู่ตรงไอ้นี่เลยเนี่ยที่กดตังค์ที่กด
ไอเต๋ของมึงเกมแล้วเหรอไอเต๋ของมึงเกมแล้วเหรอ ไอเต๋
ไหนเว้นอยู่ตรงไหน
ริมเลนอะ
เมื่อกี้พี่เต๋น่าจะป่วนตำรวจมั้งครับ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มาช่วยเลยซ้าย
เอ้ยเหลืออีกตัวนึง
ตัวน่ะไอ้สองตัวน่ะ
ผมขึ้นโคเคนมาแล้วพี่
ผมอุ้มนะเคสใหม่เคสหนึ่งพี่
ไอ้ดัตเต็มนะเต็มสูบนะขึ้นเครื่องเมืองบนอ่ะ กูตัดล้อได้ไม่หมด
คุกเราเยอะมากเลยนะ
จัดเลินรถติดแล้วแม่งยิงไม่ให้
ได้ศพหนึ่งได้ศพหนึ่งได้ศพ
ไม่
เวลาคุกน้องโอ้เวลาคุกหมดเลยนี่หว่า
เอามีเวลาคุก
ทะเลทรายตีไปเลยคุกหมดเลย
เฮ้ยไอออโต้มาช่วยกูดิกูโดนตีอยู่น่ะ เร็ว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 
มันกรุ๊ปได้แล้วหรอเมื่อกี้ใครบอกอ่ะ มันกรุ๊ปได้ยังอ่ะ
ยังครับยังมันสองคนมันเข้าคุกเลย
รีเฟกมึงสู้วัยรุ่นไม่ได้หรอกเว้ย
มันก็มีเวลาคุกแต่มันมีน้อยเพราะว่ามันไอ้นี่มันแค่กบ
เฮ้ยชิบหายเฮ้ยกูโดนญาติเฮ้ยญาติมันมาเยอะ
มึงรู้ได้ไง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  มึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไงไอ้สัตว์รีเฟกควยอะไร
ยอดโคเคนพี่มีฮอตำรวจ
กูถามว่ามึงรู้ได้ไงว่ามึงไหวอะกูอะฮะ
รู้ดิ
มึงรู้ได้ไงว่ามึงไหวอะกูอะไอ้สัตว์
วัดกูเปล่าวัดกูเปล่า
ไม่วัดวัดที่อะไรกูเก่งลุมไอ้สัตว์
ของแล้วว่าตอนเนี้ยเราไม่ต้องเอาตัวหลุดแล้วว่าเรา รีของให้ได้ดิคนอื่นอ่ะยากงยากันอะไรเงี้ยมึงคาบได้นะ
ตามตายปะวะ
วิ่งไปเนี่ยมึงไปคาบ
ตามตายปะเนี่ยเฮ้ย
เล่นเลยนะ
จะได้ไม่ต้องมานั่ง
โดดอยู่พี่โดด
ใครเหลือเท่าไหร่
คนเดียวผมคนเดียวมันมีสี่มันมีสี่
เคสเหลือกี่
น่าจะเหลือ
มีคนเดียว
เหลือผมด้วยผมเพิ่งได้มา ได้มาใหม่ๆ
ของใครที่สุดที่ได้หรอได้ที่สุดเหรอ
มันไม่ตายวะไม่ได้นะ
ให้ลูกน้องมาซ้ำไหมฮะแก่นะ
ไปรีของ
ยิงไปดิยิงไปดิ
ไม่ไหวละ
กวยกวยถอยถอยถอยกวยกวยกวย
ไม่ได้รีอ่ะเท่ากับว่ามึงเข้ามาพรุ่งนี้มึงจะไม่มีของเล่นนะเว้ย
มันไหวปะวะมันเข้าไหมเนี่ยเฮ้ย
มึงไปรี
เดี๋ยวเข้าแป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อน
ไอ้เหี้ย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 อะไรมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มันยิงกูนะกูล้มอยู่นะ
มีเวลาคุกเยอะอะตอนเนี้ยเป็น10
พี่เต๋
แตกล้อนะพี่
โง่จัดนี่ตีกันเองไอ้สัตว์
โยกศพไหม
โง่จริงโง่จริงโง่จริงเว้ยน้องโง่จริงเว้ยน้องอะไรมึงอะไรมึง มึงบัฟใครเนี่ยสัตว์ไปแล้วไอ้เหี้ย
ด่าว่าลุงด่าว่าร้านเลยมันกลัวนะ
ยิงล้อมันไปใช่ป่ะมันหันมันขับไล่เลยอ่ะ
ผมแม่งติดแม่งตำรวจแม่งจับผมเลยว่ะเมื่อกี้
อากาศเฮีย
มีใครมีเวลาคุกว่าไปดูพวกมันให้หน่อยดิที่บ้าน
เวลาคุกพวกเราเยอะนะเซิร์ฟ
หาคนใจ
เล่นไม่ได้นะเล่นไม่ได้นะเล่นไม่ได้นะ
ไม่เล่นไม่ได้แล้ววันเนี้ยมัน
ใช่
ลุงต้องไปเตรียมของแล้วคนอื่นตอนเนี้ยที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะไปเตรียมของ
ไปเตรียมของเตรียมของแล้วก็เตรียมตัวแยกกระจายนะอย่าเตรียมไม่อย่าอยู่บ้านกันเยอะนะมึงอย่าอยู่บ้านกันเยอะนะตอนเนี้ย ไม่ใช่มึง
อยู่บ้านเยอะจัดเลย
ไม่มึงออกมาได้ไหมมึงออกได้ไหมมึงรีบทำเลยออกได้ไหม
เพราะผมโดนฮอแท็กแล้วอ่ะในเมืองเคสใหม่ให้ผม
ไม่คนที่อุ้มก็อุ้มไปไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้ง
ช่วยย้อนกันกูจะช่วยย้อนกัน
ในเมืองนะพี่เคสใหม่
ใครเนี่ยอันนี้ของใครเนี่ย
มีผลแต้มสอง
ผมแตกหมดนะพี่
ไม่มีไม่ใช่ของเรา
กูยังไม่รีของกูจะช่วยไอ้เพื่อนเราก่อนให้จบก่อนเรายังมีเวลามันไปกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
ยังไม่ไป
ผมกลัวว่าไอ้คนที่มีไม่มีเวลาเนี่ยจะตายกลายเป็นตัวหลุดแทน
ไม่มันหลุดอ่ะมันเล่นง่ายสำหรับเรานะไม่มันอ่ะเล่นง่ายมากกว่าเรานะถ้าเราหลุดอ่ะถ้าเราหลุดมันเราอ่ะร้อยนะตี
ร้อยเคสหนึ่ง
ไม่ช่วยยอดจะไปช่วยยอดมันอะไรอ่ะ ไม่กูจะไปช่วยยอดกูมีเวลา
ตอนนี้คนที่ไม่มีเวลาคุกอ่ะไปรีของแล้วพอรีของเสร็จก็หาจุดแอบได้แล้วเพราะว่าถ้ามึงหลุดอ่ะมันก็ได้1 แต้มฟรีๆมึงรู้ป่าวว่ามึงทำได้ตายเดี๋ยวมึงได้กันมา8 แต้มเองนะเว้ย มึงต้องมูฟแล้วตอนนี้มึงไปค้าของไปอะไรแล้วมึงก็ไป
ไปเร็วรีบครับรีบครับอย่าวิ่งอย่าอะไรแอบ
ให้กับไปก็ไปทะเลทรายแล้วกัน
อย่าลืมรีถุงห่อนะ
ได้รีถุงห่อรีอะไรให้พร้อมเว้ยตอนนี้มันยังไม่ได้มาบีบเราขนาดนั้น
ยางพี่ตี พี่ไม่น่าทันว่ะพี่
ใครนะของใคร เอ็มนะพี่
มันอยู่บ้านเยอะมันอยู่บ้านเยอะ
ได้ไงมันจะเล่นไฟหนึ่งเพราะว่าเรามีเวลาคุกไง
ไอ้ยอดเกมแล้วเหรอ
จะเล่นต่อหรือยังไง
แล้วอีกเคสนึงไงอีกเคสนึงไงอีกคนนึงไง
เกมแล้วพี่เกมแล้วเกมแล้วเกมแล้ว
โอ้หมด
รอเวลาคุกไงเซิร์ฟเราแอบไง
เกมแล้วพี่ตำรวจแบบโคตรเยอะ
ไม่ตอนนี้ผมกำลังจะสงสัยว่าลุงจะเล่นอีกรอบหรือว่าวันนี้จะพอเท่านี้
ได้หมดได้หมด
ถ้าเล่นอีกรอบก็คือคนมีเวลาคุก ก็อยู่คนไม่มีเวลาคุกก็ออกเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยเข้ามาตอนทุกอย่างพร้อมอ่ะแต่ก็คือตี 2เลยนะ
แล้วแต่ได้หมดกูได้หมดยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้มึงตัดสินใจเลยน้องให้มึงมาตัดสินใจเนี่ยไม่ใช่กู
เวลาคุกเยอะสุดเท่าไหร่ตอนนี้
ผม 4,400 ครับ
3,000 กว่า
พรุ่งนี้ไหมพี่พรุ่งนี้ไหม
ไวเลยนะไวเลยนะ
ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงถ้าจะพรุ่งนี้อ่ะมันจะมีพวกขี้เกียจหลังยาวที่ไม่เข้ามาเอาเวลาคุก มันจะมี
ก็หมายถึงว่านี่ไงไอ้คนที่ไม่มีเวลาคุกออกได้เลยคนมีเวลาคุกก็อยู่ในเมืองก่อนตอนเนี้ยอย่าเพิ่งออกขับรถเล่นใบมา
งั้นเจอกันปาปัวแล้วนะ
มึงไปกันเลยมึงไปกันเลยกูยังอยู่
เราเข้า5 ชั่วโมง
แล้วจุดออกเหรอพี่
ครบแล้วเราเข้ามาตั้งแต่
พี่แบงค์อยู่เปล่าพี่แบงค์
ไม่จุดออกเดิมน่าจะไม่ จุดออกเดิมน่าใช้ไม่ได้แล้วป้าเพราะว่าเราเปิดจอป่ะหรือว่ายังไง เราน่าจะเปิดจอไปแล้ว
เปิดตอนเข้ามาป่ะลุงพวกเราน่าจะเปิดตอนเข้ามา
งั้นก็ต้องหาจุดใหม่
สเต็ปเดิม
หาเลยหาเลยหาเลย
ใครเคลียร์เวลาคุกด้วยนะน้องเอาแบบเหลือสัก200 300วิอ่ะ200วิอ่ะค่อยไปอ่ะ
เคลียร์ให้หมดไปเลย
เคลียร์ด้วยนะ ดักหน้าคุกก็ดิถ้าเคลียร์หมดเลย
มาเคลียร์ตอนเช้าตอนกลางวันก็ได้นะ
มาชิมามาเหลือสัก300อ่ะ300แล้วรอมาพร้อมเพื่อนอ่ะ
200-300อ่ะเราให้เพื่อนอุ้มตอนรวมกันอ่ะได้ เอาตอนนี้ให้เหลือสัก200 300
ที่เดิมไอ้เต๋ย
อย่าวิ่งอย่ากันอย่าอะไรให้พร้อมนะเว้ยสำคัญนะเว้ย
เดี๋ยวกูไป
พี่แบงค์ซื้อโทรศัพท์ยังพี่
พี่ก็มีเวลาคุกใช่ไหม
เดี๋ยวผมส่งโลให้พี่มีเวลาคุกปะ มีปะมีปะ
มี
เท่าไหร่เท่าไหร่
1,500
งั้นพี่มาอยู่กับผมพี่จับคู่เดี๋ยวเราจะได้อุ้มกันเพราะผม1,700
ได้
เดี๋ยวส่งโลให้
ไอ้มอสกูจำหน้ามึงได้แล้วนะไอ้สัตว์ตอนเนี้ยมึงกูเม้มมึงนะมึงต้อง ไอ้นี่นะไอ้เหี้ยเปลี่ยนวิธีอุ้มใหม่นะไอ้สัตว์
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ขออย่างเดียวได้ไหม
ออนยืนนานออนยืนนาน
แหลกนะ
ไม่มึงต้องหาจุดกูไม่รู้จุดแล้วตอนเนี้ย
ไม่แหลกอ่ะเอาไม่แหลก
เฮ้ยใครกระโดดออกคุกไม่ได้อะเมื่อกี้
ออกผิดพี่ใจเย็นเลย
เปลี่ยนบอลก่อนไหมก่อนจะคุยเรื่องนี้
เป็นบอลนะเดี๋ยวปิดเสียง
ก่อน แล้วค่อยมาแบบ
ไม่ใครปิดเสียงแล้วเปลี่ยนบอลเลยปิดเสียงปิดจอแล้วไปเปลี่ยนไปไว้อีกบอลหนึ่งเลยก็ได้
ไม่ไปนะกูไม่ไปนะกูมีเวลาคุก
ห่างกัน9 เคสแล้วน้องตอนเนี้ย
ขอโทษนะครับลุงขอโทษ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กูแค่บอกว่ากูเล็งมึงเฉยๆเอาใหม่แก้ใหม่ได้น้องไม่ได้ซีเรียสกูไม่ได้ด่ากูให้มึงพัฒนา มึงต้องพัฒนาเก่งขึ้นกว่านี้กูไม่ได้ด่า จริงจังหรอก พัฒนาพัฒนามึงเก่งแล้วไปย้ายวอย้ายวอ